มาค่ะ วันนี้นะคะ นุ้ยพามาดูสวนหลังบ้าน ซึ่งเป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะคะ อันนี้คือสวน ถ้าหากว่าเห็นขอบรั้วนะคะ ตรงนู้นเนี่ย เลยออกไปก็ยังเป็นเขตที่บ้านของเราอยู่นะคะ นี่ก็เป็นสวนหลังบ้าน ตอนนี้ก็เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบบ่ายสองแล้วนะคะ วันอาทิตย์อากาศดีมากเลยค่ะ ต้นไม้หลังบ้านก็สูง เป็นต้น น่าจะเป็นต้นสนต้นพายนะคะ พายทรี เสียงนกร้องเจ้าแจ้ว เดือนนี้เป็นเดือนเมษายนนะคะ ก็ อากาศก็เย็นๆนะคะ แล้วก็มีแดด หญ้าก็กำลังจะเขียวขจีเหมือนเดิมนะคะ ดูจากรูปเก่าที่เขาเคยมีนะคะ อันนี้เป็นบ้านหลังใหม่ของเรานะคะ วันนี้ก็พามาดูสวนแบบรวดเร็วนะคะ เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะถ่ายทำให้ดูอีกนะคะ อันนี้เป็นสวนหลังบ้านค่ะ